ในอาณาจักรใต้ท้องทะเล การเตรียมการอย่างแข็งขันเริ่มต้นขึ้นในส่วนลึกของทะเล เพราะว่าวันรุ่งขึ้นเป็นวันเกิดของเจ้าหญิงองค์สุดท้องแห่งอาณาจักร เงือกน้อยอาริยาผู้งดงาม ในขณะที่ทุกคนกำลังตระเตรียมของขวัญ ดอลฟี่โลมาตัวน้อยก็ตั้งใจออกไปหาของขวัญที่เหมาะที่สุดสำหรับเงือกน้อย หลังจากว่ายน้ำมาเป็นเวลานาน เขาก็เห็นประกายวิบวับด้านหน้า แสงวิบวับนั้นมาจากไข่มุกแห่งมหาสมุทรที่เจ้าหอยกำลังเฝ้าไว้อย่างแน่นหนา นอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์ทะเลมากมายต่อแถวเพื่อให้ได้ชมความเจิดจรัสของไข่มุกนี้ ดอลฟี่คิดว่าไข่มุกนี้จะเป็นของขวัญที่ดีสำหรับอาริยาแน่ๆณตอนนั้นเอง แม่มดเวกาแห่งท้องทะเลก็ปรากฏตัวขึ้น ข้าไม่เคยเห็นมุกที่ส่องสว่างขนาดนี้มานานแล้ว มันต้องเป็นของข้า ก่อนจะได้ถามไถ่ใคร เวกาก็คว้ามุกนั้นมาจากหอยด้วยความโมโห โธ่เวกา โปรดคืนไข่มุกของข้ามาเถอะ มันยังต้องเติบโตอีกมากนะ เวกาไม่ฟังใดๆทั้งสิ้น และจากไปพร้อมกับมุกในมือ ดอลฟี่แอบตามนางไป เขาหมายจะเอามุกกลับมาให้ได้ แต่งูเจ้าเล่ห์กลับสังเกตเห็นดอลฟี่ก่อน
นายหญิงขอรับ มีโลมางี่เง่าตามเรามา ข้าว่าเขาจะมาเอามุกไป
โอ้ย อย่ากวนข้าได้ไหม ไปจัดการซะสิ เจ้างูใช้หางปาทรายใส่โลมาน้อย
โอ๊ย หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้
เมื่อดอลฟี่หยีตาเพราะโดนทราย เจ้างูก็ไม่ยอมหยุดแล้วเหวี่ยงเถาไอวี่ใส่เขาอีก ดอลฟี่ไม่สามารถกำจัดมอสได้ จึงร่วงลงไปอยู่ด้านหลังหินอย่างไร้ทางสู้
ช่วยด้วย
เป้าหมายของเวกาคือการทำแหวนวิบวับด้วยการเจาะรูลงไปตรงกลางไข่มุก นางรวบรวมวัสดุทั้งหมดสำหรับการนี้ วันรุ่งขึ้น เงือกน้อยอาริยาได้ยินเสียงเจ้าหอยร้องไห้ ขณะที่เธอออกตามหาดอลฟี่ไปทั่ว เอ้า เป็นอะไรไปเจ้าหอย ร้องไห้ทำไมกัน โอ้ ไข่มุก แม่มดเวกาเอาไข่มุกของข้าไป มันยังเล็กมากอยู่เลยโธ่อย่าอารมณ์เสียไปเลยนะเจ้าหอยที่รัก ข้าจะนำไข่มุกกลับมาให้เจ้า แต่ข้าต้องหาดอลฟี่ให้เจอก่อน เจ้าหอยบอกเธอว่าดอลฟี่ก็อยากได้ไข่มุกที่เวก้าเอาไป จึงไล่ตามเวก้าไป โอ้ไม่นะ เวก้าอาจทำร้ายทั้งไข่มุกและดอลฟี่ได้ โอ้เงือกน้อยว่ายน้ำอย่างร้อนใจไปทางถ้ำของเวก้า ในอีกด้านหนึ่ง เวก้ากำลังจะใช้ไม้ในมือเจาะรูบนไข่มุก แต่ทันใดนั้นรัศมีของไข่มุกก็ค่อยๆหมองลง นางนำไข่มุกไปวางไว้ในเปลือกหอยและใช้แขนปลาหมึกโบกไปมาร่ายคาถาส่องสว่างให้ แต่ทว่าณตอนนั้นจู่ๆเจ้างูก็ว่ายน้ำมาอย่างรวดเร็วจนชนเข้ากับเปลือกหอยทำให้ไข่มุกตกลงไปที่พื้น ไข่มุกกลิ้งไปและไปติดอยู่ในรอยแยกหินที่พื้น ปะโถ่เอ้ยเจ้าทำอะไรลงไประหว่างที่ข้ากำลังร่ายคาถาฮะ
โปรดอย่าโกรธเลยท่านราชินี ข้าจะไปเอามุกออกมาให้เอง
แม้จะใช้ทั้งสองหัวและหางพยายามดึงไข่มุกออกมาเจ้างูก็ทำไม่สำเร็จ โอ้ยเจ้างูเจ้าทำลายแผนการของข้าหมดเลยออกไปให้พ้นหน้าข้า งูออกไปจากถ้ำอย่างเงียบๆเมื่อเห็นเต่าว่ายน้ำอย่างอารมณ์ดีอยู่ข้างหน้าเขาก็ไปแกล้งพวกเต่า
ห้ามมาว่ายตรงนี้ เดี๋ยวจะกวนท่านราชินี
เต่ามองหน้ากันและรีบว่ายออกไปจากตรงนั้น พวกเขาได้ยินเสียงร้องไห้มาจากด้านหลังหน้าผา เมื่อพวกเขาเข้ามาใกล้หน้าผานั้นก็เห็นโลมาน้อยดอลฟี่ร้องไห้ตัวสั่นอยู่ด้านในเถาไอวี่ที่เต็มไปด้วยมอสที่กักขังเขาไว้
เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าดอลฟี่
งูขังข้าไว้ที่นี่โปรดช่วยข้าด้วย
ไม่ว่าเต่าจะพยายามแค่ไหน พวกเขาก็กำจัดมอสออกไปไม่ได้เพราะพวกเขาต้องใช้มือในการแก้ปมที่ผูกไว้ ทันใดนั้นเงือกน้อยอาริยาเห็นพวกเต่าอยู่ใกล้ๆถ้ำเมื่อเธอเข้าไปใกล้เธอก็เห็นดอลฟี่ โอ้ดอลฟี่ข้าจะช่วยเจ้าเอง ในที่สุดอาริยาก็ช่วยเพื่อนโลมาไว้ได้ด้วยมือที่แข็งแกร่งของเธอ
ข้าขอโทษจริงๆนะเงือกน้อยข้าแค่อยากให้ไข่มุกงามๆเป็นของขวัญวันเกิดเจ้า
มิตรภาพจากเจ้าล้ำค่ากว่าของขวัญใดๆที่เจ้าจะให้ข้าได้อีกทีนี้ไปเอาไข่มุกกลับไปให้เจ้าของที่แท้จริงกันเถอะ เงือกน้อยและดอลฟี่ไปยังถ้ำของแม่มดทะเลด้วยกัน เวก้าประหลาดใจมากที่ได้เห็นอาริยา เจ้ามีธุระอะไร เจ้าหญิง เวก้า การเอาของผู้อื่นมาโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นเรื่องผิด โปรดคืนมุกเม็ดน้อยมาซะ ฮะ ทำไมข้าต้องทำตามที่เจ้าบอกด้วย ออกไปจากถ้ำข้าเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นข้าจะพ่นหมึกใส่เจ้า
อาริยาดูสิ มุกตกลงไปในรอยแยก
เมื่ออาริยาก้มลงไปจะหยิบมุกที่ติดอยู่ในรอยแยก เวกาก็เริ่มขว้างบอลน้ำหมึกใส่เธอด้วยแขนปลาหมึก ดอลฟี่ใช้หางป้องกันไม่ให้น้ำหมึกไปโดนอาริยา แต่ตัวเขาก็ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำหมึกแทน เงือกน้อยนำไข่มุกออกมาจากรอยแยกได้ในที่สุดด้วยความยากลำบาก และพวกเขาก็รีบจากไป มุกที่สูญเสียรัศมีไปแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรเล่า ฮะ เงือกน้อยและดอลฟี่ไปหาเจ้าหอยโดยถือไข่มุกอย่างระมัดระวัง เจ้าหอยน้อยดีใจมากที่ได้เห็นมุกที่หายไป เมื่อเงือกน้อยคืนมุกให้เจ้าหอย มุกนั้นก็เปล่งประกายอีกครั้ง พวกเขาเอามุกไปก่อนมันโตและทำให้รัศมีดับไป ขอบคุณมากนะที่เอามันกลับมาให้ข้า โลมาน้อยดอลฟี่ดีใจมากที่ไข่มุกได้อยู่กับเจ้าของที่แท้จริงแล้ว หลังจากนั้นพวกเขาก็ไปเข้าร่วมงานฉลองวันเกิดของอาริยาและสนุกสนานเฮฮากัน และดอลฟี่ก็ได้เรียนรู้แล้วว่านับแต่นี้ไปเขาไม่ควรทำเรื่องอันตรายอันตรายอีก และมิตรภาพมีค่ามากกว่าสิ่งอื่นใด แม้กระทั่งไข่มุกที่ส่องสว่างที่สุด วันหนึ่ง คนแคระคิวเรียสและกรัมปี้กำลังขุดเหมือง เช่นเคย คนแคระคิวเรียสทำงานอย่างรีบร้อน ส่วนอีกด้านหนึ่ง คนแคระกรัมปี้ก็ไม่สบายใจกับงานชุ่ยๆของคิวเรียสเลย
นี่เจ้าช้าๆลงหน่อยได้ไหม โอ้โห ดูสิ เจ้าเห็นไหม อะไรส่องแสงอยู่ตรงนั้นน่ะ
คนแคระคิวเรียสใช้เสียมขุดลงไป และดึงหินสีแดงเข้มก้อนเล็กขึ้นมา คนแคระกรัมปี้ก็เริ่มไอเพราะฝุ่น
<coughs> ดูสิว่าทำอะไรไว้เนี่ย <coughs> ความช่างสงสัยของเจ้าสร้างปัญหาตลอดเลย หินนี้ มันมีไว้ใช้ทำอะไรนะ จะไปรู้ด้วยเหรอข้าไม่อยากรู้ด้วย <coughs> โอ้ยโอ้ยไม่น่ามาเหมือนกับเจ้าจริงๆเลย
เมื่อได้ยินที่กรัมปี้พูด คิวเรียสก็โมโห เขาหยิบหินสีแดงนั้นและออกจากเหมืองไป ส่วนอีกด้านหนึ่ง ราชินีใจร้ายเฮลล่าสังเกตเห็นแสงสีแดงเปล่งออกมาจากลูกแก้วในถ้ำของนาง เมื่อนางไปดู นางก็เห็นหินสีแดงในมือของคนแคระคิวเรียส ฮะ หินพลังงั้นเหรอ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลย
เออท่านราชินีพูดว่าอะไรนะขอรับ
เตรียมตัวให้พร้อมดันคอฟ เราจะไปเอาของของข้ากัน <laughs> คนแคระคิวเรียสสังเกตเห็นควันลอยออกมาจากกระเป๋าเสื้อผ้าของตน ตลบอบอวนผ่านป่า ทันทีที่เขาวางมือบนกระเป๋าและสัมผัสกับหินนั้น เขารู้สึกปวดแสบปวดร้อน
โอ้ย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 ข้าโดนลวกอ่ะโอ้ย
จากนั้นเขาก็เขวี้ยงหินออกไปจากมือ เพราะว่าหินนั้นร้อนเกินกว่าที่คิวเรียสจะถือไว้ได้ ณ ตอนนั้นเอง เฮลล่าใจร้ายปรากฏตัวขึ้นข้างๆหิน เธอหยิบหินขึ้นมาในมืออย่างสงบ เจ้าอุตส่าห์ไปเอาหินล้ำค่านี่ออกมาให้ข้า
แต่แต่แต่หินนั่นเป็นของข้า ข้าเจอมันก่อน
มันเป็นของข้าแล้ว ฮ่า นี่คือหินพลัง และผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นจึงจะถือได้ มันไร้ค่าในมือคนแคระอ่อนแอบอบบางเช่นเจ้า <laughs> ทันใดนั้นเฮลล่าก็หายวับไปพร้อมกับหินพลังในมือ คนแคระคิวเรียสจึงวิ่งไปหาสโนไวท์ด้วยความหวาดกลัว สโนไวท์ประหลาดใจมากที่ได้เห็นคนแคระวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามา
ใจเย็นก่อนเถิดคิเรียส ค่อยๆเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น
วันนี้ข้าพบหินพลังในเหมือง และเฮลล่าก็เอามันไปจากข้า นางคงจะใช้หินนี้ทำเรื่องเลวร้ายมากมายเร็วๆนี้ เจ้าหญิง ข้าขออภัยจริงๆ
เราจะหาทางหยุดนางแน่นอน คิเรียส มากับข้า
ณ ตอนนั้นเอง เฮลล่าและผู้ช่วยดันคอฟกำลังเตรียมการร้ายกาจในถ้ำดำมืด
อัมมาโตนอตานอตาอัมมอตา
ทันทีที่ดันคอฟอ่านคาถานั้น ลำแสงเปล่งออกมาจากหินพลังและเข้าห้อมล้อมดันคอฟ
โอ้ยโอ้ยข้าไหม้ไปหมดเลยโอ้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 ยมอตาทูตาสูตาโอ้ยช่วยด้วยท่านท่านราชินี
ออกมาซะ ไร้ความสามารถจริงๆ แค่อ่านให้ถูกยังทำไม่ได้ อามาร์โตโนรซาอาซาโรนอสตา ทันทีที่เฮลล่าท่องคาถา แสงสีแดงเข้มส่องกระจายไปทั่วถ้ำ เพราะว่าราชินีใจร้ายได้สร้างภูเขาไฟขนาดยักษ์ขึ้นในที่ที่ห่างออกไปเล็กน้อย
ท่านราชินีทำสำเร็จแล้วท่านช่างเป็นแม่มดผู้เก่งกาจทีนี้ก็โยนพวกคนแคระกับเจ้าหญิงลงไปในภูเขาไฟทีละคน ฮิฮ่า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 
เกือบได้เวลาที่ข้าจะเป็นสตรีที่งามที่สุดในโลกแล้ว ดันคอฟ จะไม่มีใครริอาจประชันความงามกับข้าได้อีกต่อไป ในระหว่างนั้น สโนไวท์และคนแคระคิวเรียสที่กำลังปีนภูเขาก็มาถึงถ้ำของเฮลล่าจนได้ ทันทีที่พวกเขาเห็นหินสีแดงลอยอยู่ในอากาศตรงหน้า เฮลล่าก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังพวกเขา ข้ากำลังรอพวกเจ้าอยู่พอดี คนแคระอีกหกคนอยู่ไหนล่ะ ข้าต้องการพวกเขาด้วยนะ <laughs> เฮ้ย เจ้าไม่เหนื่อยทำเรื่องร้ายกาจบ้างหรอเฮลล่า เจ้าทำอะไรเราไม่ได้หรอก เฮลล่ายกมือขึ้นและเรียกงูในถ้ำออกมา บริวารของข้า ไหนออกมาโอบกอดแขกหน่อยสิ งูถ้ำที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยเข้าล้อมรอบสโนไวท์และคนแคระคิวเรียส
อ่าช่วยด้วยแขนข้าข้าขยับไม่ได้
เฮลล่าบอกให้งูของเจ้าปล่อยเราเดี๋ยวนี้ มันทำเราเจ็บ
ด้วยพลังจากหินพลัง เฮลล่าส่งสโนไวท์และคนแคระคิวเรียสไปยังภูเขาไฟที่กำลังปะทุ ในขณะเดียวกัน กรัมปี้หาคนแคระคิวเรียสไม่เจอเลย เขาจึงไปหาคนแคระเอส
เอสข้าทำผิดพลาดครั้งใหญ่อะ ข้าพูดให้คิวเรียเสียใจอะ ข้าตามหาเขาทุกที่เพื่อขอโทษแต่ไม่เจอเขาเลยสักที่หนึ่งกรัมปี้เจ้าก็รู้ว่าต้องระวังคำพูดของตนเองเวลาโกรธนะฮะ ข้าเสียใจจริงๆอ่ะข้าจะไม่พูดจาไม่ดีอีกแล้วอ่ะ บางทีเขาอาจจะไปที่วังของสโนไวท์ก็ได้นะไปดูกันเถอะ
สโนไวท์และคนแคระคิวเรียสหวาดกลัวมากเมื่อมองไปยังลาวาร้อนระอุที่ไหลลงมาเรื่อยๆจากภูเขาไฟ ต้องขอบคุณหินพลังนี้ อีกไม่นานเจ้าและความงามของเจ้าก็จะหายไปจากโลกนี้ สโนไวท์
ต่อให้ข้าหายไปความร้ายกาจในใจเจ้าก็ยังคงอยู่เสมอเฮลล่าเจ้าจะไม่มีทางได้รับความงามด้วยหัวใจมืดมนร้ายกาจ
เอาเลยบริวารข้าพาแขกเข้าไปในลาวาเร็วๆ <laughs> เฮลล่าออกคำสั่งกับงูถ้ำทั้งหลาย ขณะที่งูกำลังจะโยนสโนไวท์และคนแคระลงไปในลาวา ดันคอฟเกิดกลัวลำแสงที่พุ่งมายังตัวเขาและล้มไปโดนเฮลล่า หินพลังของเฮลล่ากลิ้งไปทางสโนไวท์ เจ้าหญิงเกือบคว้าหินไว้ไม่ทัน ด้วยเหตุนี้สีของหินจึงเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวในทันที โอ้ ไม่นะ หินพลังของข้า เมื่อพลังของหินเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว เหล่างูจึงเลื้อยไปหาสโนไวท์และคิวเรียส สโนไวท์ใช้แสงที่เปล่งออกมาจากหินจับเฮลล่าและขังนางไว้ในหินนั้น เฮลล่าพยายามร่ายมนต์โดยใช้มือโดยไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่นางไม่มีพลังเหลือแล้ว พลังของข้า เจ้าทำลายมันหรือ ไม่มีทาง ข้ายังทำไม่ได้เลย
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีความสุขและใช้ชีวิตร่วมกับความงามแห่งชีวิตในทุกๆวัน แม้ไม่มีพลังก็ตาม อย่าได้ลืมเสียล่ะ
สโนไวท์ใช้หินพลังสีเขียวทำให้ลาวาที่เอ่อล้นออกมาจากภูเขาไฟสงบลง หลังจากนั้นก็กลับวังพร้อมกับคนแคระคิวเรียส คนแคระอื่นๆที่คอยต้อนรับพวกเขาด้วยความยินดีก็มีความสุขเป็นอย่างมาก ส่วนอีกด้าน ราชินีเฮลล่าไม่อาจเข้าใจได้เลยว่า นางจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีก็ต่อเมื่อใช้พลังนั้นทำสิ่งดีๆ ไม่ใช่ทำสิ่งที่ร้ายกาจ
Addis Ababa.